สวัสดีครับ พบกันกับมุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ by หนีดอยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสอง ก็อาทิตย์ที่แล้วผมติดงานนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำมุมมองดัชนีไปนะครับ เรามาดูของสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วจะวางแผนกันยังไงต่อนะครับ มาเริ่มกันที่ DOW JONES ก่อนนะครับ ตัว DOW JONES เนี่ยจะเห็นว่ามีการปรับตัวลดลงนะครับ มาอยู่ตรงแถวๆ ถ้าเราดูตรง วี พี พี อาร์ หรือตรง Volume Profile เนี่ยก็มีการเข้าซื้ออยู่พอสมควรนะครับ ในโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนอีกโซนนึงคือโซนแถวๆสัก สามหมื่นสี่พัน นะครับ ตอนนี้ปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครดูบทความของผมใน Blockdit นะครับ ก็คือผมแนะนำทยอยเข้าได้แล้วนะครับ สำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือไม้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันลงมาเยอะแล้ว ลำดับถัดไปนะครับ ที่น่าสนใจก็คือแถวประมาณสัก สามหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ โดยประมาณ ถ้าหลุดอีกก็เป็น สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ แนวรับสำหรับ DOW JONES ที่ที่น่าสนใจที่สามารถพอจะเข้ารับได้นะครับต่อมาเราข้ามมาดูกันที่ตัว S and P ห้าร้อย นะครับ S and P ห้าร้อย เนี่ยต้องบอกว่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย อ่า ห้าสิบ สัปดาห์เท่าครับ เส้นสีฟ้า อย่าง DOW JONES อย่างเงี้ย DOW JONES ก็หลุดเส้นสีฟ้านะ เห็นไหม แท่งเทียนเนี่ยหลุดจากเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์ ห้าสิบ สัปดาห์นะครับ สีสีฟ้า ส้ม ยี่สิบห้า ฟ้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สีเหลือง แล้วก็เส้น สองร้อย สัปดาห์เป็นเส้นสีม่วงนะครับ พอตัว S and P ห้าร้อย ลดลงนะครับ ก็มันก็จะมาถึงแนวรับสำคัญแนวนี้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับ แถวๆสัก สอง สี่พันสามร้อยสี่สิบสอง นะครับ ประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้า อ่า สี่พันสามร้อยห้าสิบ ละกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ผมให้เริ่มทยอยเข้าซื้อแล้วเริ่มเริ่มเหมือนกันนะครับ สำหรับตรง ตรงจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สี่พันสามร้อย นะครับ ตรงนี้ที่ ที่ผมเขียนไว้นะครับ ที่น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าลงมาก็น่าสนใจ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ ใครกังวลเรื่องของภาวะสงครามที่ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยครับ แล้วจะมีส่งผลกับตลาดหุ้นเนี่ยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าผลสุดท้ายแล้วจะออกมาทำสงครามหรือไม่ทำนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันมีเรื่องไอ้พวกข่าวแบบนี้ครับ เล่นข่าวอะไรเงี้ย ก็จะเกิดความกังวลนะครับ คนก็จะเทขายออกมานะครับ เพราะงั้นถามว่า S and P ห้าร้อย มันไปเกี่ยวอะไรกับสงครามครั้งนี้ไหม คือมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวตรงๆนะครับ แต่มันเกี่ยวเรื่องของความกังวลของนักลงทุนนะครับ ก็ได้เกิดแรงเทขายมาเพื่อความ safety ไว้ก่อนนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับ คือเห็นว่ามองเป็นโอกาสนะครับ สี่พันสามร้อย ก็คือจะรอ สี่พันสามร้อย เลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ หรือใครบอกว่าเฮ้ย อันนี้มันหลุดเทรนแบบขาขึ้นจริงๆแล้วนะครับสำหรับตัวกราฟนะครับ มันถ้ามันจะลงมันน่าจะลงหนักไปถึงแบบ สี่พันหนึ่งร้อย สามพันแปดร้อยห้าสิบ ก็จะรอตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็แบ่งเป็นขั้นไว้ให้แล้วสำหรับเป็นไม้ที่เตรียมไว้ คือผมแนะนำเป็นทยอยครับ ทยอย เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่ามันลงไปถึงเมื่อไหร่ การทยอยมันก็จะดีกว่าการลงแบบไม้ตุ้มเดียวนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว NASDAQ นะครับ NASDAQ นี่ชัดเจน นอกจากจะลงไปที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ แล้วยังลงไปเกือบเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย นะครับ แต่ไม่ถึง แต่ผมว่าช่วงหุ้น growth ตอนนี้ที่โดนเทขายกันหนักเนี่ย มันก็อาจจะลงไปถึงเหมือนกัน ก็ผมเริ่มทำการ call ซื้อเหมือนกันนะครับสำหรับตัว NASDAQ ทีนี้ มุมที่น่าสนใจเนี่ยน่าจะเป็นที่ราวๆสักพัน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย จุด หรือ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า จุดแถวๆนี้นะครับ โดยที่เส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย สัปดาห์ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะผมว่าก็น่าสนใจแล้วเนี่ย ตอนนี้มัน หนึ่งสามห้าห้าสี่แปด ใช่ไหม ซึ่งผมว่าเข้าได้แล้วอะอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เนี่ยน่าสนใจหมดนะครับ ก็แบ่งไม้เอาละกันนะครับ ตรงช่วงนี้ เราข้ามมาเป็นที่ CSI สามร้อย นะครับ ตัว CSI สามร้อย เนี่ยก็ชัดเจนก็คือมันหลุดเทรนขา ขาขึ้นนะครับ ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยครับหลุดไปแล้วนะครับ แล้วก็หลุดโดยที่มันยังไม่มีแรงซื้อกลับแบบแรงๆนะครับ ซึ่งแรงซื้อกลับอย่างเงี้ย มันก็ถ้าดูอย่างนี้นะครับ มันก็ยังไม่ไม่ไม่แรงมากพอเมื่อเทียบกับตอนที่มันลงนะครับ ถ้าเราจะอยากอยากให้มันพิสูจน์ได้ว่า มันเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันจะต้องเกิดแท่งเทียนเนี่ยครับ มันจะต้องยกตัวนะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดพวกนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง กว่าจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ย จะเป็นขาขึ้นแบบเป็นกระทิงเต็มตัวผมว่ามันต้องมากกว่า ห้าพัน จุดอะ แต่ตอนนี้มันยังอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด จุดเลยครับ เพราะงั้น ตรงจุดนี้เป็นจุดที่น่าทยอยสะสมในกรณีที่แบบอยากลงทุนระยะยาวนะครับ ไม่ได้เป็นเก็งกำไร กรณีแบบนี้ตรงจุดนี้เห็นไหมครับ มันจะมีการมาแช่แถวๆเนี้ย สัก สี่พันหกร้อย จุดเนี่ยครับ ตอนนี้ สี่พันหกร้อยสิบ ผมว่าก็ทยอยซื้อได้ แต่ใครบอกว่าหุ้ยไม่เอาอ่ะกลัวนะครับ กังวลหรือว่าไม้หมดแล้วนะครับ อยากจะเอา จุดที่มันน่าสนใจกว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีแกลบเปิดอยู่ ซึ่งถ้าจะหวังให้มันปิดแกลบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย ละกัน เพราะงั้นถ้าใครสนใจหุ้นจีนนะครับ เป็น ซี ไอ สามร้อย A share ผมว่า สี่พันสี่ร้อย นี่น่าสนใจ แต่ถามว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบ ได้ไหม ได้อยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งก็มองไปที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับ มาที่ฮั่งเส็ง Index นะครับ ฮั่งเส็ง Index เนี่ยเหมือนกับว่า มันจะมีแรงขึ้นมานะครับ ก็คือช่วงนี้ถ้าเราเห็นกันนะครับ ก็คือมีการขึ้นลงขึ้นครับ แล้วก็มาชนแนวนี้เห็นไหม แนวนี้ชนสองครั้งละ อยู่ที่ประมาณ สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เก้า ประมาณ สองพัน สองหมื่นห้าพัน ละกัน เอาตีกบเป็นเลขกลมๆนะครับ ซึ่งไม่ผ่านสักทีนะครับ แล้วก็มีแรงเทขายลงมานะครับ ซึ่งอ่าเราดูนะครับตรงนี้ มันจะมีแนวรับอยู่ช่วงที่น่าสนใจอยู่แถวประมาณสัก สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวตีให้ดูยาวๆกันไป อ่ะ เพราะงั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะมีการเล่นเป็นแบบเขาเรียกว่าไซด์เวย์อะอยู่ระหว่าง สองหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยเป็นจุดตรงกลางพอดี ซึ่งก็มีแนวรับเหมือนกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ใครชอบอ่าตัวหางเส็งนะครับ แล้วคิดว่ารับได้กับราคาประมาณนี้ที่ยังคงเป็นขาลงอยู่ ประมาณสัก สองหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะครับ แต่อย่าไปคาดคิดว่ามันจะเป็นขาขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกขาขึ้นมาต้องผ่าน คืออย่างน้อยอ่ะมันจะต้องยืน ยืนเหนือ เอาเอาผมว่านะ อย่างน้อยเนี่ยมันต้องทะลุเส้นนี้ให้ได้ก่อน เส้นสอง สองหมื่น สองหมื่นหกอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ต้องยืนเหนือ สองหมื่นหกพัน ให้ได้ ซึ่งตอนนี้มันยังห่างไกลจากตรงนั้นเยอะมากนะครับ อ่ะ ฮั่งเส็งเทคนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ แย่กว่าด้วยซ้ำ คือฮั่งเส็งเทคเนี่ยเราดูชะตากรรมแล้ว คือมันเหมือนจะขึ้นนะ แล้วก็มาชนแนวนี้แล้วก็ลงนะครับ แล้วก็ขึ้น แต่การขึ้นเนี่ย มันขึ้นแบบคล้ายๆลูกข่างนะครับ spinning top เล็กๆนะครับ ตัวแกนมัน แล้วก็ขึ้นไม่ถึงจุดนี้ด้วยนะ แล้วก็ลงมาต่อนะครับ คือมัน มันเป็นเทรนด์แบบ downtrend หรือขาลงอยู่ครับ คือมันยังไม่ถึงไอ้เส้นนี้แหละที่จะไปทดสอบว่ามันจะเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่าที่ประมาณ หกพันสามสิบสาม จุด เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจฮั่งเส็ง index ที่เป็นฮั่งเส็งเทคนะครับ ห้าพันสองร้อยสามสิบ นี่น่าสนใจนะ ตรงช่วงนี้ เพราะว่ามันลงมารับแล้วมันก็ขึ้นนะครับ เพราะงั้น ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ ต่อมาเราข้ามไปที่นิเคอีนะครับ นิเคอีเนี่ยมันลงมาอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ เส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยพอดีนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็พยายามจะลงมา แต่ว่ามันไม่ได้แตะตรงนี้นะครับ แต่มันก็ใกล้จ่อแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ปิดตลาดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โดยประมาณ เหมือนเดิมครับ ก็ใครสนใจญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าช่วงโซนเนี่ย สองหมื่นหกพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยครับ น่าสนใจ คือซื้อได้นะตรงเนี้ย ซื้อได้ ซื้อได้ มีความน่าสนใจ แต่ว่าถามว่าถ้าหลุดไปเป็นยังไงต่อนะครับ ถ้าหลุดนะ ผมว่าก็จะไปจ่อแถวๆประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงอีกช่วงนึงที่น่าเก็บ ก็คือเว้นไว้ประมาณสัก สองถึงสามพัน จุดนะครับ ที่มันตกลงมาเนาะ สองถึงสามพัน จุดประมาณนี้ ต่อมานะครับ เกาหลี อ่ะ เกาหลีก็ชัดเจน ก็คือเป็น downtrend นะครับ ตรงนี้ลงมานะครับ มีเส้น dead cross เส้น ยี่สิบห้า ตัดเส้น ห้าสิบ ลงมา แต่เส้น ห้าสิบ ยังไม่ตัดเส้น ร้อย ลงมานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะพบว่าตัวดัชนีเนี่ยมากอง sideway ตรงนี้แหละ ไม่ไม่ลงแล้วนะครับ คืออยู่ตรงนี้แหละ ทำจุดต่ำสุดตอนช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยไปที่ประมาณ สองพัน สองพันหกร้อย โดยประมาณนั้น เลขกลมๆ อาจจะไม่เป๊ะต่ำกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เสียทรงขาขึ้นไปนะครับ การจะมาเป็นทรงขาขึ้นเนี่ยต้อง break trend line ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง trend line ตรงนี้ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะอยู่ที่ที่เปิดวันจันทร์นี้นะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย จุด สองพันเก้าร้อยสิบห้า โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ยังห่างไกลอยู่นะครับ ต้องขึ้นมาพอสมควร ก็คือขึ้นประมาณเกือบ สองร้อย จุดอะ ขึ้นจากตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ประมาณเกือบ สองร้อย จุด เพราะงั้นใครชอบเกาหลีนะครับ เป็นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อย่างซัมซุง เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ามือถืออะไรเงี้ยครับ หรืออื่นที่เป็นของเกาหลีที่เป็นเทคโนโลยีส่งออกนะครับ ก็สะสมได้เหมือนกัน ต่อมานะครับ <coughs> เรามาดูที่ SENSEX นะครับ อินเดีย ตัวอินเดียเนี่ยครับจะพบว่ามันอยู่ที่ประมาณจ่อประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มานานแล้ว อยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือเหมือนจะขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทะลุแนวเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์ไปยืนเหนือได้นะครับ ก็วิ่งวนเวียนอยู่ในกรอบของ ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ สัปดาห์นะครับ โดยที่มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ คือผมมีเคยครั้งหนึ่งคอประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับในการซื้อนะครับ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ประมาณที่เดิมนะครับ ทีนี้ถ้าดูจากทรงทรงนี้นะครับ เอาแบบเราไม่อคตินะ คือผมว่ามัน มันไม่ทำจุดสูงสุดใหม่อะ ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมอะ ซึ่งสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ มันก็จะต้องเลือกทางถูกไหมครับ ทีนี้เราเห็นเอเชียนะครับ ตลาดเอเชียหลายอันเนี่ยเลือกทางมาแล้วเป็นทางลงนะครับ แล้วก็มันขึ้นมาเยอะมากนะครับ อินเดีย เพราะงั้นผมว่านะ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นมาสัก ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครมีของอยู่แล้วนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ถึงสัก หกหมื่นสองพัน คือถ้ามันไม่ทะลุตรงเนี้ย หกหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ผมว่าอาจจะรินขายกำไรล็อกกำไรออกบ้างก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงเนี่ย มันจะต้องหลุดเส้นนี้แน่ๆ คือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วมันก็จะต้องมาลงที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ อันนี้ผมมโนล้วนๆนะ แต่คิดว่ามีความเป็นไปได้สูง จากการที่เห็นตัวเพื่อนบ้าน หรือว่าประเทศอื่นๆเป็นนะครับ ในดัชนีหุ้น อ่ะ เรากลับมาดูที่ดัชนีไทยนะครับ ดัชนีตำนานของเรา ดัชนีไทยนี่ชัดเจนนะครับ เป็นขาขึ้นแบบขึ้นจริงๆนะครับ คือเบรกทะลุไฮ เบรกแนวต้านตรงนี้ไปแล้ว ถ้าใครเห็นนะครับ ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ จุด แล้วก็ตอนนี้ก็จบปิดตลาดที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ถัดไปเนี่ยแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองสอง ซึ่งยังไม่ถึงนะ แต่ผมคิดว่าก็อาจจะถึงก็ได้ เพราะตอนนี้บาทก็แข็งแข็งนะครับ แล้วก็เหมือนหุ้นไทยเป็นหุ้น value อ่ะ เขาก็โยกจาก growth stock มาเป็น value stock แทนนะครับ อ่ะ จุดตัดไปนะครับ ผมตีเป็น Fibonacci ไว้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า จุด ไม่รู้ถึงไหมนะ ไม่รู้ถึงไหม ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้าถึงก็ดีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ตีให้ ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า จุดนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันจะต้อง ผมคิดว่ามันต้องย่อก่อน อย่างน้อยๆเวลาย่อเนี่ยครับ เราจะเห็นการย่อของมันเนาะ ขึ้นลงมาย่อแถวเส้น ยี่สิบห้า นะครับ ขึ้นลงแล้วมาย่อนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่างวดนี้ถ้าจะย่อเนี่ยมันจะย่อมาต่ำประมาณสัก หนึ่งหกห้าสี่ ถึง หนึ่งหกสี่สอง ประมาณช่วงโซนนี้นะครับสำหรับหุ้นไทย แต่ก็อาจจะไม่แน่อาจจะขึ้นไปเลยก็ได้แล้วค่อยย่อทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่านี่มันโอ้โหเขียวสามแท่งติดนะครับ สุดยอด เราเคยมีเขียวสี่แท่งติดตรงนี้นะครับ เขียวสามแท่งติดตรงนี้ หรือเขียวแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สัปดาห์ติดตรงนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ อะไรทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นสรุปก็คือถ้าอยากจะซื้อ ผมยังไม่แนะนำซื้อตรงนี้นะครับ แนะนำซื้อก็นู่นเลยครับแถวๆต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดไม้แรกนะครับ แต่ถ้าเอาสวยๆเลยคือ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย โซนนี้น่าสนใจกว่านะครับ เพราะว่ามันทำให้ต้นทุนเราต่ำกว่าเยอะมาก ถ้าเกิดเรามาซื้อแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดมันสูงเกินไปครับ ต่อมาเวียดนามนะครับ เวียดนามก็ เหมือนกับจะทำจุดสูงสุดใหม่หรือเปล่าก็ไม่ทำนะครับ ก็คือเป็นแบบงงๆ คือ ไม่ไปสักทีนะครับ เป็นโดจิ ซึ่งโดจิแบบนี้มันก็ยังเขาเรียกว่ายังลูกผีลูกคนอยู่นะครับ คือมันยังไม่มีแนวทางชัดเจนอะว่าจะไปหรือหรือขึ้นนะครับ เพราะงั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยคือตัวไส้เทียนนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบห้า นะครับทีนี้ทรงนี้ยังสวยอยู่ มันก็อาจจะเป็น sideway ที่วิ่งอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พอวิ่งไปถึงจุดนึงทะลุก็ได้อีกนะครับ เพราะว่าเวียดนามนี่ต่างชาติเงินทุนไหลไม่ได้ไม่ได้มากเท่าแบบอินเดียนะครับ ก็คือเขาเล่นกันในตลาดประเทศเขานะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้สองทางเลยครับสำหรับสำหรับในส่วนนี้นะครับ โดยที่แนวรับสำคัญนะครับ ก็ผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ คือผมชอบ อ่าหนึ่งสี่ สามหนึ่งนะครับ มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆนะครับหมายถึงว่าถ้าใครอยากจะไม่อยากจะรอนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งสี่หกเจ็ด ก็ได้นะครับ แต่ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันสูงไปอะนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ไปเลยนะครับ ซึ่งมีความแน่นหนาอยู่ตรงนี้นะครับ คือผมคิดว่าถ้าหลุดอย่างมากถ้าไม่เจอวิกฤตแรงๆเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย จุดนี่น่าซื้อมากนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถึงขั้นนั้นก็เนี่ยแถวๆสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าให้ผมคอนะ ผมคอแถวๆนี้โซนนี้ โซน หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆ ถ้าให้คอซื้อเองนะ ต่อมานะครับ ยุโรป ยุโรปก็ยังเป็นสามเหลี่ยมเลือกทางนะครับ เห็นไหม ก็คือลงมาปุ๊บเจอข่าวยูเครนที่บอกว่ารัสเซียจะถอนไม่ถอนนะครับ ยังตึงกำลังเพิ่มกำลังต่ออ่ะก็เลยเกิดความกดดันนะครับ ทำให้ลงมาที่แนวรับ สี่พันหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่ซื้อได้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับที่ซื้อได้แนวแรกนะครับ จุดสนใจคือ คล้ายๆกับ DOW JONES หรือ S and P ห้าร้อย ถ้าใครสังเกตนะครับ คือแท่งเทียนเนี่ยหลุดจากเส้น ยี่สิบห้า สัปดาห์ ห้าสิบ สัปดาห์ ลงมาอยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าหลุดอีกนะครับ ตรงนี้หลุดอีกนะ ซึ่งมีสุดมีสิทธิ์นะครับ ถ้าเกิดสงครามรุนแรงเหมือนว่าเล่นข่าวสงครามอยู่นั่นแหละ ก็จะลงไปที่ผมคิดว่าไม้แรกจะเป็น สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามพันหกร้อยห้าสิบ ตามลำดับ ถ้าลงมาตรงนี้ก็ซื้อนะครับ มันเป็นโอกาสครับ ก็เป็นอันว่าน่าจะอ่าเหลือเส้นตัวอีกดัชนีหนึ่งนะครับ เป็น Sto หกร้อย ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือ แต่ว่าข้อข้อดีตรงนี้คือตรงนี้มันหลุดเส้นยี่สิบห้ากับห้าสิบ แต่ S and P ไม่ใช่โทษครับ Sto หกร้อย เนี่ยมันยังไม่หลุดนะ มันยังมีเส้นไอ้นี้รับอยู่ แสดงว่าหุ้น small cap ของยุโรปเนี่ยยังมีคนแบบคอยดันดัชนีอยู่ไม่ให้มันหลุดมากนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ตรงนี้นะครับแนวรับสำคัญ สี่ห้าสาม แนวถัดไปก็เป็น สี่สามสี่ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น สี่หนึ่งห้า หลักการก็เหมือนกัน ถ้าลงมาเยอะก็ผม expect ว่ามันจะถึงได้ถึง สี่หนึ่งห้า ตรงโซนนี้ได้เลยนะครับ สี่ร้อย ต้นๆนะครับ แต่ถ้า ตรงนี้ถามว่าซื้อได้ไหมก็พอซื้อได้นะ เพราะว่ามันก็เป็น แนวรับสำคัญแนวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มุมมองดัชนี ของหนีดอยสำหรับสัปดาห์ สัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับตัวคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยแปดหัวข้อใหญ่ แปดหัวข้อย่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็นในกรอบ ห้า หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองซึ่งผมว่าจำเป็นมากๆ อาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับ ดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่สองก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟรู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกันหรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวตัวเราเองนะครับ เพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ จะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ผมแบ่งออกมาเป็น สี่ หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ คือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางนะครับ เงินเฟ้อ อัตราการจ้างงานนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนเนี่ยครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับ ว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุน กลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ สามจุดสอง หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่นกลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business อ่าของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่สี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยเคยได้ยิน เอ๊ะมันคืออะไร อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ห้านะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ สองร้อย บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ สี่ ก็คือ สี่ ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น แปดร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง คิว อาร์ Code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook Group ปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่ไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ